โอ้วันนี้มันเสียงคันเร่งมากเลยว่ะ พี่ว่ารถใครดีพี่ ผมอยากผมอยากซ้อมมากเลยแต่ว่าผมไม่มีรถซ้อมอ่ะไปไงดี
มึงก็ย่างไปวะ
ต้องไปถามไอ้บุญมีเลยนี่ไอ้บุญมีมาทั้งทีให้ซ้อมผมหน่อย บุญมีอยู่ไหนวะ บุญมี บุญมี
อะ
เสียงคันเร่งว่ะ
เซื้อเร่งเอาไปไหน
อยากซ้อมรถว่ะ
ไม่มีรถในสองอยู่เนี่ย
เอาเราก็ต้องหาดิ
หาไหนละเมาอยู่ดิ
เอารถใครล่ะ
ยังไม่รู้แล้วพี่พี่โอมไม่ให้ขับเลยพี่โอมกลัวตำรวจจับ
เออว่ะ
ท่อมันดัง
เออแต่ว่าอยากซ้อมว่ะพาไปซ้อมหน่อย
อยู่ไหน
ไอ้มึงคิดเหมือนกูไหม เอ้
อ๋อกูรู้ละเอาไปเอาไปเอา
ย รถพี่อาร์ม
ช้าเขาช้า ช้าช้าโอเคขับมาช้าขับมาช้า ขับมาช้า อุ้ย อุ้ย ไอ้เงี้ยจอดรถดับกุญแจเพื่อนเขาได้ยิน ดับกุญแจก่อนเดี๋ยวเขาได้ยินเฮ้ยมึงเห็นมึงกูไม่สับ ไม่ นี่ไงรถที่กูจะให้มึงมาซ้อมอ่ะ
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย
เออ เกียร์เกียร์
คนรอพี่อาร์มอยู่
เฮ้ยอย่าไปกลัวไอ้เหี้ย
มึงลงดิกูจูงเข้าคันนี้ไปจอดตรงนั้น แล้วมึงก็เข็นแกออกมาแล้วเราก็ไปนู่น
มึง ก็แบบ
ขโมยเลย
วันนี้ จะบอกวิธีมึงเดินเข้าไปมึงเดินเข้าไปปุ๊บมึงไปเข็นเคเอามาให้กูแล้วกูจะพาไปขี่รถตรงนู้น โอเคไหม
เออเราต้องยาวไล่คลิปด้วย
เออไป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 รถไปรถ ออกมาเลยออกมาเลย เขียเขีย
นี่มันทางของพี่ชัดๆ
เฉยเฉยมีแรงไหมนี่โง่ มีแรงไหมนี่
ไอ้สอง
มึงมีแรงไหมนี่มันลื่นมันลื่น รถรถก็ไม่ได้แพงอะไรหน้าวะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปไปไป
ได้แล้วไปดีสั่นเลย
โอเคครับกล่าวสวัสดีครับวันนี้ก็ช่องอาร์มพันธุ์รัมย์ Channel นะครับวันนี้ก็รถ เค อาร์ นุ่นเน่ามาขับอีกแล้วนะครับ เค อาร์ แบบกึ่มๆมาที่ผมยังไม่ได้ขับกับ
กับแอล
บักชิจอบนะครับบักจอบมันเส้นคันเร่งนะครับเลยพามันมาเนี่ยดูเพื่อนมึงจอบ
เอส เพื่อนมึงอ่ะ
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 ก็เท่เลยว่ะอะไรนี่นี่จะมาทำอะไรครับ
ซ้อมรถออกเคลียร์
โอ้ซ้อมกระกากกระโปกมานะ
มึงแข่งกูไหม มึงแข่งกูไหม อยากเลย
โง่โง่มากเลยนี่ก็เป็น เค อาร์ นะครับที่แบบโคตรแรงของช่องอาร์มพันธุ์รัมย์นะครับคือ
มึงเคยเห็น แอล เอส แบบแซงไป เค อาร์ อยู่ประมาณนี้ไหม
กระจอกมึงขับไม่ได้หรอกสัญญาะเพราะว่ามึงเบาเกินแต่มึงตายโหง
มึงโดดนอนโชว์กูสักรอบ
เข้าใจไหม อาไม่ได้ไม่ได้มาเดี๋ยวกูชุดออกให้ดูรอบหนึ่งพอ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
โอเคไหม ชุดออกให้ดู มึงจะตายไปไหน ไม่ต้องตายรออยู่เนี่ยเดี๋ยวกูชุดให้ดู ไอ้เหี้ยมันแรงว่ะ
นี่บ้าหรือเปล่า
เย้ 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 รถมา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 ไอ้เฉยหรอกไม่อยากจะคุย ไอ้เหี้ยเสียวไอ้สัตว์ยังไม่เคยออกสองจังหวะเลย โอ้อะไรวะ ว้า โคตรแรงเลยไอ้เหี้ย มึงว่าเป็นไงบ้างวะ
ขับเหมือนเพื่อนมากเลย
อะไรไม่อันนี้เพิ่งจับรู้ครั้งแรกไง
มึงทำไมสับเกียร์ไม่เข้าอ่ะ
ไม่สังเกตมันเข้าล้อมันฟรีไง
ขับเหมือนเพื่อนมึงมากเลย
มึงอะควาย
มึงควาย
มึงอะควายไหนออกให้ดูดิ
มึงคอยดูว่ากูโชว์
ไหนไหนออกให้ดูดิออกให้ดูดิโชว์ออกดิไอ้กระจอกว่ะมึงมันโง่ว่ะ
กูออกไม่เป็นมึงคอยดู
เออเออเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูอยากเห็นว่ะ
มึงกูให้สอน
โอ้ยโหดนะเว้ยออกแบบโหดนะเว้ยสองเกียร์พอ สองเกียร์พอนะเว้ย ดูนะครับมาดูคนตายโง่นะครับ เย้แค่เบิร์ดยาวก็โหดแล้วเบิร์ดอีกเบิร์ดอีก เย้ เบิร์ดรอบสูงเบิร์ดรอบสูง
ยังไงล่ะ
ไหนขอลองขับคันนี้หน่อย
ไม่ได้
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
เอาให้ลองก็ได้ครับ
อ่าได้
กูขอขับรถมึงเล่นๆนิดหนึ่งดิ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จอดไว้ก่อนจอดไว้ก่อน
ได้ได้ได้
มันจะพัง
เอา
เนี่ย เดี๋ยวกูออกให้ดูอันนี้คืออันนั้นมันออกยากไงรถมันทำมาเต็มแล้วยังไม่เคยขับสองจังหวะด้วย
อันนี้ขับโคตรง่าย มึงขอให้เป็นมึงขับ
อันนี้มัน อันนี้มันเดิมเดิมใช่ไหม
ขับเหมือนเพื่อนนี้
โอ้ เหี้ยตีนเข้าเกียร์ยี่ไม่คนเจ็บ โอ้ แม่งไม่แรงเลยว่ะ เอารถไปคืนไปเอารถไปคืนไป
ขับเกียร์
นี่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 
มึงลองใส่กูดิ
นี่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 
ขับกระโปรงไอ้เหี้ยขับกระโปรง
นี่โอ้ขับแรงแล้วขับแรงแล้วเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่าพี่ไปน้อง
ไล่แม่งเลยไหม
เอาเรื่องที่ขับตามขับตามขับตาม เย้โคตรแรงเลยว่ะ เฮ้ยโคตรแรงเลยเฮ้ย เย็ด มันเบิ้ลทำไมวะ แซงไปดิไปดิไปดิ แรงโคตรเลยนะครับที่ผมเคยขี่มาเฮ้ยไม่เคยขี่แล้วนี่มาก่อนเลยว่าผมกลัวตายหาตายโหงนะครับดูไอ้จอบนะครับ ดูพี่จอบของเราก็จะแบบเออแบบเสียคันเร่งเกินนะดูเสียคันเร่งนี้
กระโปรงหมา
โอ้ ด่ากูอีกแล้วโอ้สาพาไปซ่อมรถอ่ะ
ไปไหนดีเรา
โอ้วันนี้วันนี้เราไม่ได้มาสอนไงเรามาขี่
เราไปไหนดีวะ
กลับ
เข้าซอยนี้ไหม
เอารถไปคืนเขาไหมล่ะ เฮ้ยกูรู้ละ ขโมยรถพี่อาร์มไปแข่งกับรถพี่โอมไหม
ไปตอนนี้เลยไหมล่ะ
เออไปไหมล่ะ
ไปเนี่ย
เออไปใส่หมวกก่อนไปใส่หมวกก่อน มันไกลมันไกลโอเค